เป็นเพราะเสียงเราไม่ดี เสียงคนแก่หรือว่า ไฟฟ้านี่มันแก่ไม่รู้นะ ฮะ ได้ยินไหมที่พูดอย่างนี้ได้ยินหรือเปล่าเนี่ย ได้ยินไหมสุดท้ายได้ยินไหม เอาละได้ยินนะทีนี้นะ ได้ยินแล้ว เหนื่อยให้ นั่งพักเครื่องสักหน่อยก่อน มันเครื่องมันเก่าแก่มากนะ สมมติว่า เทศสัก10 นาทีนี่ เข้าโรงซ่อม3 ชั่วโมงก็ไม่ได้ออกแหละ มันแก่ อย่างนั้นแหละคนแก่ให้ดูนะ น้องทั้งหลายดูเอาดูหลวงตานี่คนแก่แล้วนะ แต่ก่อนหนุ่มน้อยโห แข็งแรงคึกคักขึงขังตึงตัง เดินไปไหนไปไหนเหมือนจรวดดาวเทียมอ่ะ นิสัยกิริยาคล่องแคล่วว่องไว นี่พูดตามหลักความจริงให้พี่น้องหลายทราบ ทั่วกันในคราวเป็นหนุ่มเป็นอย่างนั้น เป็นนิสัยคล่องตัว จะไปไหนมาไหนนี่รวดเร็ว แต่เวลานี้ อย่างพี่น้องทั้งหลายเห็นนั่นแหละมานั่งนี่ก็ ต้องพักเครื่องซะก่อนไม่อย่างนั้นก็พูดไม่ได้เหนื่อยนะ ทุกวันนี้อยู่กับความเหนื่อย เอาความเหนื่อยเป็นเพื่อนมันก็บีบเอาบีบเอาบีบตลอดเวลานะ ไปไหนมาไหนก็ ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว นี่พี่น้องทั้งหลายเชื่อไหมว่า เวลานี้อายุหลวงตาก้าวเข้า90 ปี ใน 2-3 เดือนแล้วมั้ง สิงหา มาถึงสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาวันที่22นะ เราเกิดวันที่12อันนี้ก้าวเข้า90 ปีได้3 เดือนนี่แล้วนะ นานขนาดนั้นละ เริ่มพูดเป็นกันเองกับพี่น้องทั้งหลายเลยแล้วนะ พูดเป็นกันเอง ผู้ฟังก็ฟังแบบกันเองนะ นี่ บวชมา ตั้งแต่หนุ่มน้อยนะ อายุ20 ปี กับ9 เดือน เริ่มบวช ตั้งแต่บัดนั้นมาจนกระทั่งป่านนี้ อายุ9เข้า90 ปีนี่ได้3 เดือนนี่แล้ว บวชนับพรรษาได้67หรือ68หรือ69นา ลืมพรรษาเจ้าของ 68นี่69 พรรษาแล้วนะออกพรรษานี่เรียกว่า69 พรรษา แต่ยังไม่เต็ม69 ปี ถ้าให้เต็มก็ต้องเป็นเดือนพฤษภาวันที่12พ.ศ.หน้านี่แหละเต็มนะ บวชนานขนาดนั้นแหละ อายุจนกระทั่งถึง พรรษาบวชนี่ก็ได้69 พรรษานี่แล้ว ที่มาในศาลานี่อาจยังไม่เกิดก็ได้ตอนหลวงตาบัวบวชนะ มันนานขนาดนั้นแหละ ใช้ชีวิต ของนักบวชตั้งแต่ วันอุปสมบท จนกระทั่งบัดนี้ ชีวิตของพระ ไม่ใช่ชีวิตของฆราวาสมีความเกี่ยวพันกับธรรมกับวินัย ชีวิตจิตใจต้องให้กลมกลืนกันกับธรรมกับวินัย ตลอด เป็นการระมัดระวังรักษาอยู่ตลอดมาตั้งแต่บัดนั้นจนกระทั่งบัดนี้ จนเป็นความเคยชินของการระมัดระวังรักษาตัวเอง เพราะระวังทุกวันรักษาทุกอิริยาบถเว้นแต่นอนหลับเท่านั้น นี้ก็เป็นความเคยชินขึ้นมาเลยเป็นการรักษาตัวระวังตัวเป็นอัตโนมัติไปเลย เพราะมันเคยชิน นี่แหละ นี่เป็นการเริ่มต้นให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบ ว่าความอุตสาห์พยายามเสาะแสวงหาความดีงามใส่ตน ถึงจะทุกข์ยากลำบากก็ทนเอาเพราะของดีคุ้มค่ากัน ถ้าเราทำตามความอยากความชอบใจของเรานั้นทุกหัวใจมีแต่เรื่องความต่ำทรามคือกิเลส มันชอบฉุดชอบลาก จิตใจของเราให้คิด ให้พูดให้ทำในสิ่งต่ำทรามไปตลอดเวลา ไม่มีที่จะลื้อฟื้นให้มาสู่ความดีได้เลยขึ้นชื่อว่ากิเลส
พระอาจารย์สมภพ
ทุกตัวของกิเลส
โชติปัญโญ
ตลอดถึงลูกเต้าหลานเหลนโคตรแท้ของกิเลสเป็นสกุลที่ ลากสัตว์ทั้งหลายลงให้จมอยู่ในกองทุกข์ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเวลาท่านมาบวชก็เท่ากับท่านมาฉุดลากตนขึ้นจาก ความไม่ดีทั้งหลายซึ่งจะนำผลเป็นทุกข์มาให้ ต้องฉุดลากตนตลอดเวลา ตั้งแต่วันบวชมาแล้วก็ เช่นกินข้าวค่ำอย่างนี้นะ อย่างเรานี่กินวันละ3 หน 4 หน พระท่านผู้บวชตามหลักธรรมหลักวินัยจริงๆท่านกิน อย่างทั่วไปก็กิน2 หน ตอนเช้าตอนเพล แต่พระปฏิบัติธรรมนั้น กินหนเดียว ฉันหนเดียวเท่านั้น ตลอดมา อย่างหลวงตานี่ก็ฉันหนเดียวมาได้เท่าไหร่ ตั้งแต่ พรรษา 7มาจนกระทั่งบัดนี้ มัน62 ปี นี่ฉันหนเดียวหมายถึงวันที่ฉันนะ วันที่ไม่ฉันยังมีอยู่อีกเยอะทีเดียว นี่คือความตะเกียกตะกายเพื่อความดีสำหรับเรา ทีนี้การตะเกียกตะกายเพื่อความดีจะเป็นความลำบากลำบนขนาดไหน แต่ผลปรากฏเป็นความอบอุ่นขึ้นมาภายในจิตใจ ยืนเดินนั่งนอนอบอุ่นด้วยศีลด้วยธรรมของตนที่รักษาได้ตลอดมา
รู้เท่าทันอารมณ์
นี่ คือการฝืนความชั่ว ต้องฟัดต้องเหวี่ยงกันมีความทุกข์เป็นธรรมดา
อาจารย์สมภพ โชติปัญโญ
แต่ความทุกข์ในการคัดค้านต้านทานฟัดเหวี่ยงกับความชั่วคือกิเลสนี้นั้น เป็นผลให้เกิดความสุขความสงบเย็นใจ อยู่ที่ไหนก็เย็นใจสบายใจไม่เกิดความเดือดร้อนแก่ตนเอง อยู่ไหนก็เย็นสบายสบายเพราะธรรมรักษา ท่านแสดงไว้ในบทบาลีว่า ธัมโมหเวรักขติธัมมจาริง พระธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรม นาดุคติงัจจติธัมมจารี ผู้ปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกไปในที่ชั่วนั่นเพราะธรรมรักษาไว้นี่ เมื่อเป็นเช่นนั้นอยู่ที่ไหนท่านก็อยู่ด้วยธรรม ด้วยวินัย เป็นความดีงามประจำตนท่านจึงไม่ก่อความเดือดร้อนให้แก่ตนเพราะ การคล้อยตามความชั่วและทำความชั่วตามกิเลสลากดึงไป ท่านฝืนมันอยู่ตลอดเวลาฝืนจนเป็นความเคยชิน นี่แหละ การปฏิบัติ ตัวความเพื่อความเป็นคนดีย่อมมีความลำบากลำบน เราอย่าทำแบบสุกเอาเผากิน ชอบอะไรอะไรก็ทำไปตามความชอบแต่ความชอบนั้นมันเป็นฝ่ายต่ำเป็นพิษเป็นภัยอยู่กับความชอบอันนั้น ขั้นทำมัน ตามมันไปแล้วพิษภัยคือความทุกข์ความเดือดร้อนก็สะท้อนกลับมาหาเราผู้ทำนั่นแหละ จึงต้องได้ระมัดระวังรักษากัน บาปมีบุญมี นรกมีสวรรค์มี พรหมโลกมีนิพพานมี พวกเปรตพวกผีสัตว์ประเภทต่างๆที่ทำความชั่วช้าละมกและเสวยกรรมอยู่ในที่ทุกแห่งทุกหนเต็มไปทั่วแดนโลกธาตุนี่ มีเหมือนกันหมด นี่ศาสดาองค์เอก ท่านตรัสไว้เป็นเสียงเดียวกัน คือไม่ว่าพระพุทธเจ้า พระองค์ใด มาตรัสรู้ขึ้นมา แล้วเรียกว่าโบกเบิกหูเบิกตา ตานอกตาในตานอกก็ธรรมดาของเราคือตาเนื้อ แต่สำคัญที่ตาในคือตาใจ นั่นแหละที่ว่าท่านตรัสรู้นั้นท่านเปิดตาในออกมา การเปิดตาในเปิดอะไรอะไรปิดไว้ ก็คือ กิเลสนั่นแหละตัวมืดมิดปิด ตาของเรา